กุยช่ายทอดชลบุรีนะคะ สูตรแป้งกรอบนาน ฟังเสียงกรอบนะ ได้มาจากช่องเชฟแว่นค่ะ ใช้สี่แป้งเลยแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ตามด้วยแป้งมัน สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แป้งท้าว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา คนตะล่อมทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน แล้วตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ สี่ร้อย กรัม ค่อยๆใส่ ค่อยๆคนกันไป อย่าใส่พรวดพราด ถ้าเราใส่พรวดไปเนี่ย แป้งเขาจะเป็นก้อนแล้วเราก็จะคนยากนะคะ ค่อยๆตะล่อมคนไป และทีนี้เราจะตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ สี่ช้อนโต๊ะ ค่อยๆคนจนหมดผงแป้งนะคะ แล้วก็เอาไปขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนคนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนนะคะ และทีนี้พอแป้งเขาเริ่มเป็นก้อนแบบนี้เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเขาสุกไม่ติดกระทะแบบนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆนวดให้แป้งเขาเนื้อเนียนนะตัวเอง พอเนื้อเนียนเสร็จปุ๊บเราจะปิดเตาเลยนะคะ ปิดเตาพักให้แป้งเย็นสักสิบนาทีนะคะ พักไว้สิบนาทีนะตัวเอง พอเราพักแป้งไว้สิบนาทีนะคะ แป้งเขาก็เริ่มอุ่นๆใช่ไหม เราก็ค่อยๆแบ่งแป้งมาค่ะ นวดคลึงกับแป้งมันเนี่ยค่ะ ใช้แป้งมันเป็นแป้งนวลนะตัวเองอย่าห่วงแป้งมันนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดมือ ไม่ติดโต๊ะ ไม่ติดเขียงอะค่ะ ค่อยๆนวดเขาไปค่ะ แล้วเราก็จะรีดให้เป็นแผ่นบางเท่าที่ต้องการนะคะ ถ้าไม่มีลูกกลิ้งใช้ขวดน้ำปงน้ำปลาในครัวเลยก็ได้นะเพื่อนๆ อย่าห่วงแป้งมันนะคะ เนี่ยความหนาก็ประมาณนี้ ความบางประมาณนี้เอง แล้วทีนี้เราก็จะใช้ฝาขวดน้ำหรือแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาตัดนะคะ มาตัดเป็นชิ้นให้เป็นตามต้องการนะคะ จะใหญ่จะเล็กแค่ไหนก็ได้ แล้วก็เวลาเราเก็บเนี่ยโรยแป้งนวลด้วยนะ เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ก็ทำไปจนหมดเลย ทีนี้เศษที่เป็นเศษๆแบบนี้ไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวเราก็จะมานวดแล้วขึ้นรูปกันใหม่ ทำกันไปจนหมดเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวเอง ทำกันจนหมดเลยนะคะ อันนี้กุ้งเปลี่ยนมาใช้ฝาขวดน้ำนะตัวเองมันคม มันคมกว่าแก้วเนาะ ตัดได้ง่ายกว่านะคะ ก็ทำไปจนหมดเลยค่ะ และทีนี้เราก็พร้อมที่จะมาใส่ไส้กันแล้วนะ เราจะเตรียมน้ำเปล่ามานิดหน่อยนะตัวเอง เพื่อเอามาทาขอบแป้งนะคะ ใส่ไส้ไปประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วเอาน้ำเปล่าทาขึ้นมาครึ่งวงกลมอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าเขาจะได้ติดกันดีเนาะ ค่ะ ก็ทำไปจนหมดเลย ห่อไส้ไปจนหมดเลยค่ะเพื่อน ถ้าเราไม่ทาน้ำอ่ะ แป้งมันจะไม่ค่อยติดกันนะคะ เดี๋ยวไส้เวลาเราเอาไปทอดไส้มันจะทะลักออกมา แล้วทำไปจนหมดเลย เอาไปเรียงไว้ในถาดนะคะ แล้วก็โรยแป้งนวลด้วยนะคะ ใช้แป้งมันเป็นแป้งนวลอย่าห่วงแป้งนวลแล้วกัน มันจะได้ไม่ติดกันนะคะ เอาไปตั้ง ทีนี้พร้อม พร้อมที่จะทอดเลยค่ะ ไปตั้งน้ำมันร้อนปานกลางนะคะ ไฟกลางเออ เหลืองเป็นที่ต้องการแล้วก็เราก็เอาขึ้นก็ทอดไปจนหมดเลยค่ะ อันนี้ก็พร้อมที่จะหม่ำกันได้แล้วนะคะ กรอบแป้งกรอบ นะคะ กินคู่กับไส้ก็ เค็มกำลังพอดี แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดอีก โอ้ยเข้ากันลงตัวมากเลยค่ะ หรือจะกินกับน้ำจิ้มไก่ก็อร่อยนะ